อ่านักเรียนพร้อมไหมเริ่มกันเลยไหมคะ
ครับ
โอเคอ่าอันดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มไปเรียนเริ่มไปใช้แอป นักเรียนทำความเข้าใจใบงานของคุณครูก่อนนะ อันนี้คุณครูอธิบายก่อนใบงานอันนี้ไม่ใช่ของพวกหนูนะคะ เป็นของน้องป สี่ เรียนเรื่องเดียวกัน ของพวกหนูจะรายละเอียดเยอะกว่า วิธีการเวลาที่นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ไปทั้งหมดเลย ก็คือให้นักเรียนพิมพ์ข้อความตั้งแต่คำว่าใบงานที่หกไปเลย เห็นตัวสีม่วงๆของคุณครูใช่ไหมคะ ใบงานที่หกฝึกคำนวณข้อมูลด้วย Google ชีต เห็นใช่ไหมคะ นักเรียนพิมพ์คำชี้แจง พิมพ์ข้อมูลในตารางแบบนี้ให้เรียบร้อย อ่ะ เห็นช่องสีเหลืองๆหรือเปล่าคะ
เห็นครับ
เห็นนะ
ครับเห็นครับ
อ่ะ อะไรนะลูก
ครับ
โอเค เห็นนะ นักเรียนลองดูราคารวม สมมุติว่าคุณครูอยากจะรู้ว่าไม้บรรทัดเนี่ย ตอนนี้คุณครูเปิดร้านขายของอยู่นะ ร้านของคุณครูเนี่ยขายดินสอยางลบ ไม้บรรทัด สมุดของพวกหนูก็จะมีปากกาด้วยถูกไหมคะ ป ห้า ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจจะมีจำนวนของในร้านไม่เท่ากัน อันนี้สมมุติในใบนี้ก่อน อ่ะคุณครูอยากรู้ว่าร้านของคุณครูมีไม้บรรทัดจำนวน เก้าสิบสอง อัน คุณครูขายอันละสิบ บาท คุณครูอยากรู้ว่าถ้าคุณครูขายได้ทั้งหมด เก้าสิบสอง อันเลยเนี่ย คุณครูจะขายได้เงินเท่าไหร่ คุณครูต้องทำยังไงถึงจะรู้ว่าขายได้ทั้งหมดกี่บาท เอาไปทำอะไรคะ
คูณกันค่ะ
คูณครับ
เอาไปคูณกัน เพราะฉะนั้นอ่ะเครื่องหมายคูณในโปรแกรม Excel ใช้อะไรคะ ใช้เครื่องหมายอะไรเอ่ย
ดอกจันดอกจัน
ดอกจัน โอเค เก่งมาก ใช้ดอกจันนะคะ อ่ะ เรามาดูต่อ คุณครูมีโจทย์ทั้งหมด สี่ ข้อ โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนดู โจทย์ข้อที่หนึ่งคือให้นักเรียนเนี่ยเขียนสูตรลงไปในช่อง เพราะฉะนั้นในช่องสีเหลืองด้านหลังตรงนี้
ครูคะหนูไม่เห็นค่ะ
เวลาที่เราจะเริ่มคำนวณในโปรแกรม Excel ต้องขึ้นด้วยเครื่องหมายอะไรทุกครั้งคะ ครูย้ำหลายรอบเลย
เท่ากับค่ะ
เก่งมาก
เท่ากับ
ใช่ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ จากนั้นอ่ะนักเรียนลองมาดูข้อสอง ข้อสองบอกว่าถ้าต้องการทราบจำนวนของดินสอจำนวนนักเรียนลองดูบนหัวตารางนะคะ เวลาดูตารางดูให้เป็นอ่ะมันจะมีคำว่าจำนวนอยู่ด้านบน อีกอันเป็นราคาต่อชิ้นก็คือขายชิ้นละเท่าไหร่ อันนี้บอกว่าอยากทราบจำนวนของดินสอกับสมุดต้องเขียนว่ายังไง เวลาเราจะเขียนยังไง นักเรียนต้องไปดูก่อนว่าตอนที่นักเรียนพิมพ์ข้อมูลลงไป นักเรียนพิมพ์ในช่องนั้นว่ายังไง ก็คือข้อมูลนั้นตัวเลขนั้นอยู่ในเซลล์ที่เท่าไหร่แบบที่คุณครูเคยให้เขียนไปจำได้ไหมคะ คุณครูทำเป็นใบงาน ตอนนั้นทำเป็นใบงานให้นักเรียนไป แต่อันเนี้ยเราจะลองทดลองเหมือนเขียนในโปรแกรมจริงๆ และถ้ามาโรงเรียนเนี่ยเราก็จะมาเขียนที่ห้องคอม แต่ตอนนี้เราไม่ได้มานักเรียนก็ฝึกเขียนในโทรศัพท์ของนักเรียนอ่ะถ้าอยากทราบจำนวนของดินสอ กับสมุดต้องเอามาทำอะไรกันคะ ใช้เครื่องหมายอะไร
บวกค่ะ
อะไรนะ
บวกครับ
บวก โอเคอ่ะคุณครูถามข้อสามถ้าคุณครูอยากรู้ว่าจำนวนของไม้บรรทัดกับยางลบเนี่ยต่างกันอยู่เท่าไหร่คำว่าต่างกันใช้เครื่องหมายอะไรดี
ลบครับ
ใช่เก่งมาก ทีนี้ข้อที่ไม่เหมือนกันด้านล่างของนักเรียนถ้าเป็นข้อสี่ครูให้ใช้ฟังก์ชัน sum จำฟังก์ชัน sum ได้ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยครูสอนไปแล้วฟังก์ชัน
จำได้ครับ
sum ก็จะเขียนเท่ากับก่อนแล้วก็เป็นคำว่า sum sum ภาษาอังกฤษเขียนตัวอะไรบ้างคะ ตัวมีตัว S ตัว U แล้วก็ตัวตัว M ตอนนี้ใบงานเข้าใจไหมคะ เข้าใจใบงานไหมเอ่ย
ใช่ครับเข้าใจครับ
เข้าใจแล้วนะ อ่าต่อไปคุณครูจะไปสอนในแอปแล้วนะ
มีตัวด้วย
อ่ะอันดับแรกนักเรียนอย่าอย่าเพิ่งทำตามนะคะ ดูไปก่อน และเดี๋ยวค่อยจำนักเรียนคลิกแอปพลิเคชันที่เขียนว่าชีตอ่ะมันมีคำว่าชีตอยู่ใช่ไหม นักเรียนก็กดไป สมมุติว่าถ้านักเรียนเปิดไปเนี่ยของนักเรียนจะไม่ขึ้นหน้าตาแบบนี้ เพราะว่านักเรียนยังไม่มีไฟล์ Excel เลยสักไฟล์เดียว นักเรียนก็จะเป็นหน้าขาวๆว่างๆ แต่ว่าคุณครูทำมาแล้ว คุณครูก็เลยมีไฟล์ Excel เยอะเลย เห็นไฟล์คุณครูมีกี่ไฟล์ลองนับให้คุณครูหน่อย มีกี่ไฟล์นะ
ห้าไฟล์ค่ะ
ห้าครับ
ห้าไฟล์ค่ะใช่ครับ
อ๋อมีห้าไฟล์ อันดับแรกนักเรียนเห็นเครื่องหมายบวกบนหน้าจอของคุณครูไหมคะ
เห็นค่ะเห็นครับ
เห็นบวกด้านล่างไหมด้านล่างขวา
เห็นครับ
เวลาที่นักเรียนจะเพิ่มกระดาษของตัวเอง เพิ่มไฟล์งานของตัวเอง นักเรียนคลิกเครื่องหมายบวกด้านล่าง พอนักเรียนคลิกเครื่องหมายบวกเสร็จแล้ว มันจะมีคำว่าเลือก template กับ spreadsheet ใหม่ ให้นักเรียนคลิก spreadsheet ใหม่ด้านล่างที่เป็นรูปดินสอเห็นไหมคะ ด้านล่างเลย ก็คือเราจะเริ่มเขียนใบงานแล้ว นักเรียนก็คลิกหนึ่งครั้งอ่ะ พอคลิกเสร็จแล้วปุ๊บ มันจะมีคำว่าให้นักเรียนสร้าง ก็คือตอนนี้มันยังไม่มีชื่อ นักเรียนก็ตั้งว่านักเรียนจะให้สร้างชื่อว่าอะไร เวลาตั้งชื่อให้นักเรียนเขียนว่า ใบงานนี้เป็นใบงานที่หก นักเรียนก็เขียนว่าใบงานที่ หก ตัวเองชื่ออะไร นักเรียนชื่ออะไร นักเรียนเขียนไปอ่ะคุณครูเขียนชื่อตัวเอง สมมุติว่าคุณครูอยู่ป ห้าทับสามละกัน เขียนไปว่าใบงานที่เท่าไหร่
แต่ไม่ได้ ถูก ไม่ถูก
ชื่ออะไร อยู่ชั้นอะไร แล้วก็เลขที่เท่าไหร่ พอนักเรียนพิมพ์ของตัวเองเสร็จแล้ว นักเรียนเลือกคำว่าสร้าง เห็นคำว่าสร้างไหมคะ พอพิมพ์เสร็จเลือกคำว่าสร้างอ่ะนักเรียนพอมาถึงขั้นตอนนี้แล้ว คุณครูก็คลิกใบงานของคุณครู พอคลิกเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นตาราง เห็นตารางคุณครูยังเป็นตาราง Excel
เห็นครับ
เห็นแล้วนะ
เห็นค่ะ
โอเค
เห็น
ทีนี้เราก็ไปดูก่อน
นะครับ
นักเรียนใครที่ไม่มีแอปโหลดแอปไม่ได้ เดี๋ยวนักเรียนค่อยไปไอ้นี่อีกทีหนึ่งไปเขียนลงในกระดาษในสมุดตัวเองไม่เป็นไรนะคะ อันดับแรกนักเรียนก็ไปเขียนก่อนค่ะว่าใบงานนี้ชื่อใบงานอะไร ก็คือว่าทั้งใบงานคุณครูเขียนข้อความว่าอะไรบ้าง นักเรียนก็ลอกไปตามนั้นเลย สมมุติอันนี้เขียนว่าใบงาน เวลาเขียนนักเรียนคลิกช่องที่ตัวเองจะเขียน เวลาคลิกไปมันจะมีกรอบสีฟ้า นักเรียนเห็นกรอบสีฟ้าไหมคะ
เห็น
เห็น เห็นเหมือนกันนะเสร็จแล้ว
เห็นครับ
พอเห็นกรอบสีฟ้าเรียบร้อยให้นักเรียนคลิกตรงมุมด้านล่างเป็นรูปดินสอ มันจะเป็นดินสอสีเทาๆเข้มๆหน่อย นักเรียนก็คลิก พอคลิกเสร็จแล้วเราจะสามารถพิมพ์ในช่องได้ พอพิมพ์ได้เสร็จแล้วนักเรียนก็พิมพ์ตามเลย คุณครูเขียนว่าใบงานที่หก ดูว่าคุณครูเขียนว่าอะไรลงไปบ้าง นักเรียนเห็นไหมว่ามันเกินช่องอ่ะ เห็นหรือเปล่า สังเกตเปล่า
เห็นครับ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
ค่ะ
อ่ะนักเรียนเวลาเราอยากรู้ว่าข้อความนี้อยู่ในคอลัมน์
เกินค่ะ
A คอลัมน์ C หรือคอลัมน์ D นักเรียนว่าตอนนี้ข้อความนี้อยู่คอลัมน์ไหน ใครเป็นเจ้าของ
ลำบีค่ะคือลำบี
ดีครับ
คอลัมน์ B เพราะว่าเราเริ่มพิมพ์ที่
ครับ
B B ก็จะเป็นเจ้าของข้อความนี้ นักเรียนดูยังไงเพิ่มเติม อ่ะนักเรียนลองคลิก ถ้าเราคลิกในช่อง B ตอนนี้เราอยู่ที่เซลล์ บี หนึ่ง ถูกไหมคะ ตอนนี้เราอยู่เซลล์ บี หนึ่ง ให้นักเรียนดูในช่องด้านล่าง เอฟ เอ็กซ์ เห็นไหมคะ Formula Bar
ค่ะ
มันจะมีคำนี้เขียนอยู่เหมือนกับเราแสดงว่าช่องนี้มีข้อมูลของคำว่าใบงานอยู่ แต่เดี๋ยวคุณครูจะลองเปลี่ยนไปคลิกในช่อง C แล้วนักเรียนลองดูด้านล่างตรง เอฟ เอ็กซ์ นะ ว่ามีข้อความหรือเปล่า อ่ามีไหมคะคำว่าป้อนข้อความหรือว่าสูตรอ่ะมันเป็นอัตโนมัติในโปรแกรมนะคะ
ไม่ครับ
ไม่ถือว่าคุณครูพิมพ์นะ มีข้อความอะไรอยู่ในช่องนี้ไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่ก็แสดงว่าข้อความนี้
ไม่ครับ ไม่ครับ
เป็นของช่อง B โอเค ต่อไปคุณครูยกตัวอย่างพิมพ์ต่อให้ดู คุณครูพิมพ์ชื่อร้านนักเรียนพิมพ์คำชี้แจงไปด้วยนะคะ ตอนทำร้านเครื่องเขียนของคุณครูชื่อร้านเครื่องเขียนสุขใจ ทีนี้เวลาเขียนนักเรียนเขียนหัวข้อก่อนว่ามีเครื่องเขียน มีอะไรอีกนะ มีจำนวน มีราคาต่อชิ้น ขายปากกาแท่งละเท่าไหร่ดีคะนักเรียน เคยซื้อกี่บาทเคยซื้อปากกามากี่บาท
สิบค่ะ บาทค่ะ สิบบาท
สิบสองเหรอ
สิบ
สิบบาท ทีนี้ในกระดาษของคุณครูมันจะมีแถบสีเหลืองอยู่ด้วย ถ้าคุณครูอยากรู้ว่า ราคารวม ราคารวมก็คือสมมุติว่าตอนนี้คุณครูมีของมีปากกาหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วคุณครูขายปากกาหนึ่งแท่งเนี่ยสิบบาท ถ้าคุณครูขายหมด คุณครูจะได้เงินเท่าไหร่ คุณครูคิดยังไงคะ คุณครูจะคำนวณยังไง
หารครับ
หารเหรอ ขายแล้วได้เงินน่ะ
คูณครับ
หารเหรอ
คูณครับ
เออ
คูณ
นักเรียนถ้าหาร ถ้าหารมันคือการเอาของมาแบ่ง อันนี้เราเอามาแบ่งไหม
ไม่ค่ะ
ครูไม่ได้เอามาแบ่งถูกไหมคะ
ไม่ครับ
อ่านราคารวมนักเรียนคลิกในช่องเสร็จแล้วมาคลิกเลือกเป็นดินสอเหมือนเดิม เริ่มต้นเวลาจะคำนวณใช้เครื่องหมายอะไรทุกครั้ง เครื่องหมายอะไร
กับครับ
เท่ากับ
เท่ากับ อ่ะ ถ้าเราต้องการจะบวกเอาหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ้ย เอาหนึ่งร้อยห้าสิบคูณกับสิบ คุณครูเขียนเท่ากับและต้องเขียนอะไรต่อคะ นักเรียนดูในช่องว่าหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่เซลล์อะไรแถวที่เท่าไหร่แล้วบอกคุณครู
บีหก บีหก หกค่ะ
บีหก เวลาพิมพ์ นักเรียนก็พิมพ์ว่าบีหก
มีหกครับ
เสร็จแล้วคูณใช้เครื่องหมายอะไร
ดอกจัน
จันครับ
ดอกจัน นักเรียนก็พิมพ์ดอกจัน คูณกับเลขอะไรคะ เราจะคูณกับเลขอะไร เมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้ เราจะคูณกับเลขอะไรคะ
เลขสิบ
เลขสิบ อ่ะ นักเรียนดูว่าเลขสิบอยู่เซลล์อะไร
สิบครับ
แถวที่เท่าไหร่
ซีหก
ครับ
ซี หก นักเรียนก็พิมพ์ ซี หก จุดสำคัญที่ครูเคยให้นักเรียนสังเกตไปแล้ว ถ้าเราเลือก ซี หก ซี หก เป็นกลายเป็นตัวอักษรสีแดง ให้นักเรียนดูว่ากรอบสีแดงอ่ะ มันขึ้นที่เลขอะไร ตรงกับเลขที่เราต้องการไหม ซี หก ตรงกับเลขสิบ ใช่เลขที่เราต้องการไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ครับ
พอนักเรียนพิมพ์แบบนี้เสร็จแล้ว นักเรียนสังเกตเครื่องหมายถูก นักเรียนเห็น หนึ่ง สอง สาม และมีวงกลมไหมคะ บนหน้าจอของคุณครู เห็น หนึ่ง สอง สาม แล้วมีวงกลมไหม มันเป็นวงกลมสีเขียวๆอ่ะ
ครับ
เห็นครับ
อ่ะให้นักเรียนกดถูกที่ใต้เลข หนึ่ง สอง สาม นักเรียนเห็นตอนนี้มันกลายเป็นตัวเลขอะไรขึ้นมาแล้ว
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยครับ
แปลว่า ถ้าคุณครูสามารถขายได้ทั้งหมดเลยเนี่ย
ร้อยครับ
คุณครูจะได้เงินเท่าไหร่คะ
หนึ่งพันห้าร้อย
คุณครูจะได้ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อย
เพราะฉะนั้นนักเรียนก็คิดแบบนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง นักเรียนอย่าเขียนตัวเลขมาเอง สมมุติว่าแอบตั้งใจที่จะไม่เขียนสูตรมาให้คุณครูแต่คำนวณมาถูก คุณครูดูออกนะ นักเรียนเห็นด้านล่างไหมคะ เห็น เห็น หนึ่งพันห้าร้อย มองด้านล่างจอ ยังไม่ต้องทำเพราะว่าเดี๋ยวครูให้นักเรียนทำทีหลังอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะสอนวิธีแชร์ไฟล์มาให้คุณครูก็จะจบแล้วแต่ทีนี้คุณครูกลัวพวกหนูแชร์ไฟล์ไม่เป็นเคยแชร์ไหมอ่ะ
ไม่เคยค่ะเคยค่ะ
เคยค่ะแต่ถ้าสอน ไม่เคย
อืมเดี๋ยวคุณครูสอนก่อนก็เลยวันนี้ก็เลยอยากให้เข้าเรียนออนไลน์เยอะๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแชร์ไม่เป็นเดี๋ยวเผื่อดูวิธีแล้วไม่เข้าใจ อันนี้อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่โจทย์ที่คุณครูตั้งไว้นะอ่ะที่คุณครูเขียนไว้คุณครูก็จะเขียนแบบนี้มีโจทย์มีโจทย์แล้วก็มีคำว่าตอบถูกไหมคะนักพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลองดูคุณครูบอกว่าโจทย์สมมุติโจทย์ถามว่าถ้าต้องการทราบว่าจำนวนของน้ำยาลบคำผิดกับปากกาเนี่ยว่าในร้านทั้งหมดเนี้ย มีจำนวนเท่าไหร่คุณครูต้องใช้เครื่องหมายอะไรคะ
บวกครับ
เออเอามาบวกค่ะ
บวกครับ
บวกครับ
นักเรียนต้องเอามาบวกเวลานักเรียนจะหา นักเรียนเขียนตอบช่องหนึ่งแล้วก็เวลาจะหาคำตอบหาอีกช่องหนึ่งเพราะว่าถ้าหาช่องเดียวกันตัวเลขมันจะไม่คำนวณให้ เข้าใจนะคะอ่ะทีนี้
ครับ
นักเรียนลองดูว่าถ้าคุณครูอยากรู้ว่าน้ำยาลบความผิดเนี่ยรวมกับปากกาต้องเขียนว่ายังไงอ่ะคุณครูต้องเขียนว่ายังไงคะลองบอกสูตรคุณครูหน่อยคุณครูต้องเขียนว่าอะไรดีตอนนี้ช่องจำนวนคือช่องหนึ่งร้อยห้าสิบถูกไหมคะ อ่าช่องจำนวนคือหนึ่งร้อยห้าสิบช่องน้ำยาลบคำผิดก็คือหกสิบห้าเวลาที่คำนวณทุกครั้งให้นักเรียนดูว่าช่องนั้นชื่อเซลล์อะไร
ครับครับ
เซลล์ดูจากไหนดูว่าคอลัมน์ชื่อคอลัมน์อะไรอยู่แถวที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยห้าสิบชื่อเซลล์ว่าอะไรคะ
บีหก
บี ดีหกครับ
D เหรอ
บีครับ
B อ่ะคุณครูก็เขียนว่าเท่ากับก่อนเพราะเวลาคำนวณต้องเริ่มด้วยเท่ากับถูกไหมคะเท่ากับ
บี
ถูกครับ
B หกจะนำมารวมกันใช้เครื่องหมาย
บวก
บวก
เครื่องหมายบวกบวกกับอะไรอ่ะตอบเอง
บวก
บีเจ็ด
บีเจ็ด
บีเจ็ดเก่งมาก
บีเจ็ด บีเจ็ด
เสร็จแล้วให้นักเรียนคลิกเครื่องหมายถูกทุกครั้งแล้วมันจะคำนวณตัวเลขมาให้อ่ะสรุปว่าน้ำยาลบคำผิดรวมกับปากกามีจำนวนเท่าไหร่คะ
สองร้อยสิบห้าครับ
เฮ้ยอ่านเลขดีๆเท่าไหร่เนอะสองร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้าครับ ร้อย ห้า
นักเรียนก็ทำแบบนี้ ถ้าข้อที่ใช้ซัม นักเรียนก็ลองย้อนไปดูคลิปเดิมก็ได้ ในลิงก์ของคุณครูมีในโน้ตห้องอยู่ หรือนักเรียนลองไปดูใบงานเก่าของนักเรียนว่านักเรียนคิดมายังไงเวลาเขียน ถ้าใช้ซัมก็ต้องเขียนเท่ากับแล้วก็ซัม โอเคนะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการแชร์ไฟล์ให้คุณครู เวลาที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว มุมบนด้านซ้ายมือมันจะมีเครื่องหมายถูกอยู่ ให้นักเรียนคลิกเครื่องหมายถูก นักเรียนเจอเครื่องหมายถูกหรือยังที่เขียนว่าใบงานที่หกอ่ะ เครื่องหมายถูกอยู่หน้าใบงานเห็นไหมคะ
ครับเจอแล้วค่ะ เห็นครับ
เห็นอ่ะ
ครับครับ
นักเรียนคลิกเครื่องหมายถูก
เห็นครับ
มันจะแปลว่าเราทำใบงานนี้เสร็จแล้ว ให้นักเรียนคลิกถูกหนึ่งครั้ง มันจะกลับมาเป็นหน้าแบบนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปนักเรียนดูมุมบนด้านขวามือ มันจะมีเครื่องหมายลูกศรย้อนไปย้อนกลับ แล้วมีตัวคนแล้วมีเครื่องหมายบวกเห็นไหมคะ
ครับ เห็นครับ เห็นครับ
วิธีการจะแชร์ไฟล์นี้ให้คุณครู
เห็นครับ
นักเรียนคลิกรูปตัวคนแล้วบวกหนึ่งครั้ง เห็นบนหน้าจอไหมคะ
เห็นครับ
มันจะมีรูปคนแล้วมันจะมีคำว่าเพิ่มคนหรือกลุ่ม อันนี้มันจะเป็นข้อความสีเทาอยู่แล้ว นักเรียนพิมพ์อีเมลที่คุณครูส่งให้นักเรียนไปในไลน์ อ่ะ คุณครูพิมพ์ชื่ออีเมลตัวเองลงไป นักเรียนต้องพิมพ์ให้ครบตามที่คุณครูเขียนนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะส่งมาไม่ถึงคุณครู พอเสร็จแล้ว อีเมลของคุณครูเป็นรูปคุณครูใส่เสื้อสีขาวนะ นักเรียนก็คลิก พอคลิกเสร็จแล้วจะกลายเป็นแบบนี้ นักเรียนเห็นสามเหลี่ยมสีฟ้าไหมคะ ด้านล่าง
เห็น
ถ้านักเรียนจะส่งนักเรียนกดสามเหลี่ยมสีฟ้าตรงนี้หนึ่งครั้ง
เห็นครับ ครับ เห็นครับ
พอนักเรียนส่งเสร็จแล้ว ใบงานนี้ก็จะมาอยู่ที่คุณครูแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองดู
ครับ
เดี๋ยวคุณครูหยุดแชร์หน้าจออันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคุณครูจะไปเปิดให้นักเรียนดูว่าถ้าส่งมาถึงคุณครูอ่ะ จะเป็นยังไง โอเคไหมคะ นักเรียนเห็นด้านบนไหมคะ
เห็นค่ะ
ด้านบนนี้ อ่ะ มันจะมีบอกว่าใครแชร์ไฟล์เอกสารมาให้คุณครูบ้าง
เห็นครับ ครับ
เมื่อตะกี้ไฟล์ที่คุณครูตั้งก็คือเป็นใบงานที่หกถูกไหม
ครับ
ถ้านักเรียนแชร์มาแล้วมันก็จะส่งเข้าอีเมลของคุณครูนะคะ ก็อ่ะคุณครูเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง พอเปิดเสร็จแล้วมันจะมีไฟล์แบบนี้ออกมา หนูคุณครูก็สามารถเปิดเพื่อที่จะตรวจของหนูได้เลยว่าหนูทำถูกหรือว่าทำผิด
ครับ
อ่ะคุณครูให้ดูอันใหญ่ๆหน่อย
ค่ะ
เหมือนที่เราเขียนกันเมื่อกี้นี้ไหม
เหมือนครับเหมือนค่ะ
เหมือนเพราะว่าเราแบ่งปันใบงานให้ดู นักเรียนถ้าใครเข้าใจแล้ว นักเรียนกดออกได้เลยนะคะ ส่วนถ้าอาทิตย์หน้าจะมีเรียนออนไลน์ไหม เดี๋ยวคุณครูแจ้งอีกรอบหนึ่งนะ
ครับ ครับ
อ่า นักเรียนนักเรียนกดออกได้เลยลูก
ครับ คุณครูสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับ
สวัสดีลูกไปทำงานเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ้า นักเรียน